สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันเสาร์ที่ 20 กุมภา 2559 วันนี้เพิ่งช้อนได้เมื่อกี้ เขียวดี ปลากัดป่าขอนแก่นแหล่งที่2ครับ สวยดี เขียวนะครับ นี่เก็บไปเยอะพอสมควรเมื่อเช้า มีทั้งเขียดตัวเล็กๆปลากัดด้วย ไอตัวเขียดนี่เดี๋ยวเอาไปปักเบ็ด ลอยช่อนออกจากบ่อ อยู่ที่อุดร ได้เยอะแล้ว ได้เยอะแล้วนะ ตัวผู้นี่สัก10ได้ อันนี้น้ำขุ่นไปแหล่งที่2ของขอนแก่น ออกมาเช้า 6:15 น.ก็เช้าพอดีนะครับก็มาถึงสถานที่ มันก็ต้องรกๆอย่างนี้นะฮะ ที่ช้อนอยู่ตรงเนี้ย คือตอนนี้สังเกตเริ่ม ถ้าสังเกตดีๆนี่ปลากัดเริ่มจะบางส่วนนะครับ ก็มีวอร์ดละ เดือนกุมภาวันที่ 20 นะครับ อันนี้เรคคอร์ดไว้ เป็นเก็บไว้เป็น รีมายตัวเองไว้นะฮะว่าช่วงนี้หาได้นะครับ อันนี้แหล่งที่2ของขอนแก่น บรรยากาศดีมากพระอาทิตย์ขึ้นเรียบร้อยนะฮะ บรรยากาศดีครับ เย็นสบายดี ไม่หนาวนะฮะ เมื่อเช้าก็ไม่ได้ดูพยากรณ์อากาศโอเค ได้เยอะพอสมควรละ สัก10 กว่าตัว ตัวเมียก็เก็บไปด้วยนะฮะตัวผู้ก็เยอะละ เดี๋ยวเอาไปฟอร์มกัน แหล่งนี้เก็บก็โอเคนะฮะเขียวดี สมบูรณ์ โอเคนะฮะสวัสดีครับ